ຮອບທ່ຽງລົງມື ຫວານຟາບຟາບ ຕຳໝາກຫຸ່ງກິນຕອນທ່ຽງ <laughs> ເມຍຕຳໃຫ້ກິນ ຫຸ່ງກໍໜ່ວຍນ້ອຍໆໜຶ່ງ ເປັນຕາແຊບอยู่เด้ครับ แซ่บอยู่บ่หมากหุ่ง แซ่บอยู่ เมียว่า กินหยัง กินหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย หุ่งเหิมเพิ่น หน่วยเดียว <laughs> ตำรอบเที่ยง ตอนนี้ก็เมียฝานเรียบร้อยแล้ว หมากหุ่ง นี่เฮาก็จี่หนังทุกคนเด้อ เมียล้างผักหอมเปกินกับพี่น้อง เครื่องปรุงเพิ่น บักพริก หอมเป เหลือผักบง อันนี้ก็จี่หนังทุกคน จี่หนังใส่เตาแก๊สมัน นี่เลือกเป็นหนังควาย เป็นหนังควายที่มาจี่กับตำบักหุ่งจักหน่อย เมียก็เลี้ยงดีเพิ่นจัดแจง <laughs> รอต่อไปพี่น้อง อาหารบ้านๆเนาะ จี่หนังมัน เมียก็เตรียมแล้วพี่น้อง พริก น้ำตาล ลงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปหนัง เป็นตำเนี่ย อันนี้ก็จี่หนังไว้นำ เมียเฮ็ดให้กินพี่น้อง ถ้าจี่บ่สุกก็หยาบไอ้หนังนี่ก็ได้ โอเค หนังตอนเดียว <laughs> แล้วเข้าไปเลยนะมื้อนี้ บ่ต้องกินหลาย เสียงครกกำลังปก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  ก็เฮ็ดให้ความหิวก็เพิ่มขึ้นมาอีก รอท่ากิน <laughs> เดี๋ยวเฮาจั่งไปทุบพี่น้องเอ้ย หนังตอนเดียวนี่แหละ โอเคทุกคน รอตอนเนาะ เมียตำบักหุ่งก่อน โอเค หนังตอนเดียวก็สุกแล้วทุกคน ทุบบาดนี้ เข้ากันกับมันหยังแหละ หยาบๆ ตำบักหุ่ง โอ้ ฮ้อน โอ้ โอเคทุกคน ถือว่าเรียบร้อย จี่หนังเฮามื้อนี้ คน ได้เวลากิน ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตอนนำมื้อนี้ เป็นปลาแดกปลาสลิด นี่ครับเนี่ย กินพอฮองท้อง ก็แซ่บดีอยู่ ตำหมากหุ่งเหิม จ้ำต่อนปลาแดกนี่แหละคัก ตำหลายก็กินบ่เบิด ตำพอเจาะแบบนี้แหละ หนังตอนหนึ่ง เป็นหนังควายหนา แต่แผ่นใหญ่เด้ ซื้อมาตั้งแต่โดนนะ บ่ได้จี่ มาแต่ตลาดช่องเม็ก ตำกินตอนเที่ยงก็ถือว่าเข้าบรรยากาศดีอยู่ พอดีหิว มาแต่เวียก บ่คิดว่าสิกินหยังมื้อนี้ มาแต่ทาสีเนาะ ก็เลยเห็นหมากหุ่งเหิมหน่วยหนึ่ง เมีย <laughs> วางอยู่ มาให้เมียจัดการตำให้กินนะ กันกับเมีย คิดว่าเมียจะบ่กิน สุดท้ายเมียกินนำกันซะบ่ โอ้ย โอเค ขอบคุณเด้อทุกการรับชมที่มากดติดตาม กดให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปบ่ทันไปไสดอก โดนๆ ลงเทื่อหนึ่ง เมียเขาแห่นหนังแซ่บเนาะ โอเค ทุกคน เท่านี้ละ เดี๋ยวจะกินข้าวบ่แล้ว แบตสิเบิดว่าหยังเนาะ <laughs> บาย ตอนเที่ยง ตำหมากหุ่งกับจี่หนังตอนหนึ่ง ผักบุ้ง เป็นหมากหุ่งเหิมมื้อนี้ทุกคน มาพร้อมกิน